สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับพ่อครัวแม่ครัวฝีมือดี ที่จะมาทำเมนูแก่นตะวันกันไปแล้ว คราวนี้จะเข้าสู่ช่วงการแข่งขันท้าประลองตะหลิวทองคำในรายการท้าชนก้นครัวณอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะมีส่วนผสมอะไร และขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะมา
เอาเลยค่ะ
battle กันนะครับระหว่างพ่อครัวแม่ครัว
ถูก แม่น
เพื่อที่จะหาตะหลิวทองคำนะดูใครจะเอาไปครอง
ถูกต้องค่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงนะสำคัญเราไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะ เพราะเมนูและวัตถุดิบของเราในวันนี้ก็คือแก่นตะวันนั่นเอง
งั้นเดี๋ยวเชิญออกมา
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเชิญทั้งสองทีมออกมาด้านหน้าเลยค่ะ
มาเลย
วิ่งมาเลย วิ่ง วิ่ง
เชิญเลยครับทั้งสองทีมครับ
วิ่ง
สวัสดีครับ
น่ารักกว่าทีมเนี้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่ารักจริงเลยอ่ะสัมภาษณ์ก่อนเลยครับ
ถามทีมนี้ก่อนค่ะ ทีมนี้อย่ามาใกล้ๆค่ะ หนูฉีดยาแล้วอ่าชื่อว่าทีมพ่อครัว
ครอบครัวหัวเห็ดครับ
อ่า
แม่นแล้วพ่อครัวหัวเห็ดตอนนี้พลอยกำลังอยู่กับพี่อะไรคะ
โชติพงษ์งดงามครับ
หรือว่าพี่พรนั่นเอง
นี่
ครับ
นะครับพี่พร
และอีกหนึ่งหนุ่มหล่อ
ครับ
พี่ยักษ์ของเรา
อุดมศักดิ์คุณรงค์หรือ nickname ว่ายักษ์ครับ
นี่
นี่
แน่นอน
แปลว่าอะไรวะ
แน่นอนจริงๆชื่อเล่นชื่อเล่น
อ๋อ
ครับผมมาในเมนูอะไรครับพี่
เมนูอะไรคะ
แก่นตะวันผัด
เม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วงครับ
อ๋อแก่นตะวันผัดเม็ดมะม่วงเลยนะครับ
อ่า เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับบอกไม่ได้ไงเขาเลยไม่ค่อยอยากพูดอ่ะทีมคุณมีอะไรบ้าง
แน่นอนจริงๆอ่ะ มาถึงทีมของผมมั่งครับผม
ครับผม
วันนี้เราอยู่กับพี่อะไรครับเนี่ย
ผมอยู่กับพี่วันเพ็ญครับ
<laughs> อ๋อพี่อยู่กับพี่วันเพ็ญ
ครับผม
แล้วพี่เป็น
คุณผู้ชมเข้าใจไหมอ่ะเขาอยู่กับพี่วันเพ็ญแล้วผมอยู่กับพี่อะไรครับ
พี่พร
<laughs> ผมอยู่กับพี่พร
ครับผม
ที่อยู่ในมือของหลูนี่คือวัตถุดิบแน่นอนเลยก็คือ
แก่นตะวัน
แกนตะวัน
แก่นตะวัน
ครับ
รสชาติอร่อยมาก
รสชาติอร่อยมาก
ผมป้อนพี่นะกันนี่แก่นตะวันฮะของเรามาใน
กินแล้วอ้าวกินแล้วมันจะไปยังไง
<laughs> เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ของเรามาในเมนูอะไรครับพี่พร
ไม่เอา
ของเรามาเรนูนทำแก่นตะวันลอยแก้วครับ
ไอ้ย่าของหวานใช่ไหมฮะ
ของหวานครับ
เออ
ของหวานครับแก่นตะวันลอยแก้วนะครับวันนี้นะ
สุดยอดอ่ะมากันสองคนพี่เพนพี่รวย
ครับผม
อ่าเคี้ยวกันไม่หยุดเลยนะอร่อยใช่ไหม
อ้าวแล้วเมื่อกี้ผมเรียกใครพี่พรพี่หลวย
พี่พรอยู่นี่
นะอ๋ออยู่นี่พี่พร
พี่ ก็พี่ถามว่าพี่มากับใคร
เอามากับพี่เพน
แล้วพี่อยู่กับใครพี่เขาก็อยู่กับพี่พร
พี่เพนกับพี่หลวย
ครับ
พี่หลวยผมชื่นชอบมากเลยพี่หลวยนี่ก็
เออ
สร้างหนังสร้างภาพยนตร์มา
ไม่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 ให้
อาหลวย
ไม่เขาไม่มาหรอก
อ๋ออ๋อคนอาหลวยนะครับอ๋ออ่ะ
อ่ะ
วันนี้ยังไงฮะ
พร้อมไหมคะถามทีมนี้ก่อนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อม
อ่าทีมพี่พร้อมไหม
ของเรามั่นใจพร้อมมั่นใจแค่ไหนครับ
พร้อมพร้อมพร้อม มั่นใจโอ้ยมั่นใจพันเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า
เออถามคนข้างๆยังมั่นใจไหม
อ่า
เออ
โทษนะครับโทษครับอะไรอะไรติดหน้านิดหนึ่งฮะอ่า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 
เอ อ
มันอร่อยอ่ะไม่ได้ครับ
มาสวีทอะไรกันตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวให้ประจำที่เลย
อ่ะประจำที่เลยค่ะด้านหลังเลย
อ่ะพี่หลวยเชิญครับ มาแล้วพี่หลวยพี่เพนพร้อมแล้วเราพร้อม
เราพร้อมฉันกลัว
คุณผู้ชมพร้อม
กลัวคุณจะตกใส่มากเลย
พร้อมไหมครับ ฮะ
พร้อมไหม
ถ้าไงเดี๋ยวเรามานับเขาดาวพร้อมๆกัน
ถอยหลัง
อ่าเริ่มจาก ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สามสองหนึ่งไป
สองหนึ่ง ไป
ส่วนผสมเมนูแก่นตะวันลอยแก้วได้แก่แก่นตะวัน กะทิ น้ำตาลทราย และเกลือ ส่วนผสมเมนูแก่นตะวันผัดเม็ดมะม่วงได้แก่ แก่นตะวัน น้ำมัน ซอสพริก สับปะรด เม็ดมะม่วงหิมพานต์ มะเขือเทศ กระเทียม น้ำตาลทราย และน้ำมันหอยครับ
งั้นปอกเลยครับปอกเลยครับ
ตะวันไปลง
อ่าเริ่มปอกเลยใช่ไหมคะ
แก่นตะวันครับ นี่
อ่าผู้ชายเริ่มปอก
นี่ครับ อืมดูฮะ
นี่นี
นี่ครับอื
่
อ
ปอกมาจะหั่น
อ้าวนี่ครับประโยชน์ของแก่นตะวัน
จะปอกมาเด้อ
อ่ะปอกเลย
นี่ช่วยในเรื่องของอะไรบ้างครับ
อืม
ก็แก้ความดันโรคเบาหวาน
ครับ
ก็แก้ได้หลายอย่างครับ
แก้ความดันโรคเบาหวาน
แก้ได้หลายอย่าง
ครับกินแล้ว
ไขมัน
ไขมันในเม็ดเลือด
อ่า
อ่า
ก็แก้ได้ครับ
ใช่ น้องพลอยแล้วพูดถึงเรื่องแฟชั่นเนี่ยผู้ชายนี่เขาไม่ได้แบบทำไฮไลท์ผมอะไรอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ เขาทำอะไรบ้างคะพี่
พี่หลวยของพี่หลานี่ทำไฮไลท์ที่ขนแขนฮะ
ซึ่งยากมากการที่เราจะทำให้ไฮไลท์สองสีอยู่ในแขนเดียวกันได้
ครับ
บ้าเหรอ
แอบวัยรุ่นใช่ไหมฮะพี่หลวย
ใช่ใช่ครับ
อ่า
แอบวัยรุ่นครับนี่ครับ
อ่ะแล้วระหว่างที่ทำตรงนี้อยู่เดี๋ยวเราต้องไปต้มน้ำทิ้งไว้ปะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้คุณสุภาพสตรีไปต้มน้ำทิ้งไว้ดีกว่าให้
ใช่ครับ
พี่เพนพี่เพนนะ
คุณสุภาพบุรุษเป็นคนทำอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปตั้งน้ำ
เชิญเลยค่ะ
มาฝั่งนี้น้องพลอย
อ่ะให้พี่เพนต้มน้ำนะ
ตัดมาฝั่งนี้ครับพี่ยักษ์ครับพี่ยักษ์พี่พรครับต้องบอกหน่อยว่าเมนูของพี่ยักษ์นี่ผัดเม็ดมะม่วงแก่นตะวัน
โอเค อ่ะ
แก่นตะวันผัดเม็ดมะม่วง
ครับต้องเริ่มจาก
อ่า เริ่มจาก
เริ่มจากใส่น้ำมันเลยครับ
โอเคงั้นไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ World Gas World Gas ครับแน่นอนครับ
นะเขาบอกว่า World Gas เนี่ยเขาแรงจริงๆ
โอ้โห
ถ้าแก๊สหมดก็ต้องกดสั่ง World Gas นะ
แน่นอนครับ เปิดแก๊สครับจุดครับ
นี
โอ้โห
่ ไฟแรงแซงทางโค้งจริง
น้ำมันครับ
อ่าน้ำมัน
อ้าว
ลงไป
น้ำมัน
ไปครับนี่ครับ โห มาแล้วนะฮะเด็ดขั้นตอนต่อไปตามด้วยนะครับ
อ่าน้ำมันร้อนอุ่นๆแล้วก็ตามด้วยกระเทียม
ตามด้วยกระเทียมครับ
เจียวเจียวกระเทียมนะฮะ
ครับ อ่าเจียว
ครับตามด้วย
เจียวกระเทียม
กระเทียมพอหอม
กระเทียม
กระเทียมสับ
เอาให้เหลืองกรอบเลยไหม
ๆฮะ เหลืองกรอบพอหอม
อ่ะเดี๋ยวรอเหลืองกรอบเลยดีกว่า
เออ
ๆครับครับอ่า
มานี่ครับ
อ่าทีนี้เบาแก๊สนิดนึงเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้สักก่อนนะคะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
อ่ายังพอได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่
อ่า
ครับ
มาอะไรต่อคะ
ใจเย็นใจเย็น
อ่าต้องพระเอกแล้วครับตอนนี้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่รอให้มันเหลืองกรอบก่อน
เฮ้ยใจเย็นๆไม่ใช่
อืม
อ่า
พี่ใจเย็นๆพี่เขาตกใจ
<chuckles>
เจียวก่อนเอาเอาพี่ยักษ์พี่ยักษ์เจียวหน่อยเจียว
อ่
เออ
เจียวเดี๋ยวแป๊บนึงครับรอให้มันสีมันจะได้น่าทานนะ
า
ให้มันเหลือง
เออให้มันเหลืองกรอบน่ารับประทานนะฮะ
อ่า อันนี้เริ่มเหลืองแล้วนะ
คุณผู้ชมครับนี่ นะฮะถ้า
กลิ่นออกมายังครับ
กลิ่นนี่แบบค่อยๆมาแล้วนี่กำลังกำลังจะ
ครับ
เริ่มหอม
เหลืองแล้ว
ถามว่าคุณผู้ชมได้กลิ่น
เริ่มหอม
เริ่มหอมของ
ไหมคะ
เริ่มหอม
กระเทียมนะฮะถ้าแก๊สไฟแรงดีต้องยังไงน้องพลอย
ต้อง World Gas อ่าเท่านั้นเท่านั้นจริงๆ
เวอร์แก๊สนะครับ อ่าเจียวไปเจียวไป
เพราะวันนี้ขนาดเผลอเหยียบสาย World Gas อยู่ไฟก็ยังแรงอยู่
ยังแรงอยู่นะครับ <laughs> นี่นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเหลืองแล้วอีกนิดนึงนะฮะคั่วอยู่นะฮะแหม สีเนี่ยน่ารับประทาน กลิ่นน่ารับประทานมากเลยตอนนี้น้องพลอย
อ่าเริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่โหล
ครับตามด้วยพระเอกของเราครับ
อ่า
พระเอกครับ
ครับ
อ่า
ใส่มาให้หมดเลยค่ะ
ใส่ไปครับ
ไม่งกไม่หวงโลละร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทโอ้โห
อ่า อ่า
ใส่เข้าไปครับนี่
ครับ
แก่นตะวันของเราในวันนี้
แก่นตะวันที่รสชาติมันจะเป็นยังไงครับพี่ยักษ์ประมาณ
อ่าคล้ายๆมันแก้วล่ะครับครับผมคล้ายๆแห้ว
มันแก้ว แห้ว
แห้วอืม
ครับผมรสเดียวกันครับ
รสเดียวกันเลย
อ่าแต่สรรพคุณอ่าดีกว่าที่มันอ่า มันแก้วเพราะว่าสรรพคุณเนี่ยลดความดันลดเบาความดันเบาหวานลดไขมันในเส้นเลือด
แต่มีสิ่งเดียวที่ลดไม่ได้ก็คือ
อืม
ความเจ้าชู้ครับ
อ่า
นี่เมียพี่ต้องทำใจใช่ไหมคะ
ฮะ
ต้องต้องต้องทำใจทำใจหน่อยแล้ว
ต้องต้องทำใจ
อ๋อเมียผมไม่ได้
นะเมียนะ
ได้หน่อย
ทำใจแล้วครับ
ปล่อยแล้ว
เออ
เออ
ปรง
เออเขาปรงแล้วตอนนี้เออ
ได้ไหมได้ยังได้ยัง
ตรงแล้ว
เออ
ครับครับ
นะฮะ
อีกอีกนิดนึงรอรออีก
เราต้องใช้ชีวิตวัยรุ่น
ครับ
นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดคนทางนี้อีกนิดนึง
นะครับ นะครับนี่
อ่า
พี่พรเจ้าชู้เปล่าฮะเนี่ย
อ่ามา
ไม่แล้วครับ
ไม่เจ้าชู้ด้วยนะครับ
ไม่เนาะเพราะว่า
อ่าสับปะรด
เมียห้านะฮะ
เมีย
อ่าสับปะรด
เมียคนที่ย
อืม
แล้วก็
าก มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ไปไม่ถูกเลย
อ่า
พี่เมียห้าคนจริงป่ะฮะเนี่ย
จริงครับแต่ว่าเลิกกันไปแล้ว
อ่า
เมียห้านี่พี่จะทำเป็นแฟรนไชส์หรือว่าไงฮะเนี่ย
<laughs>
มีเมียเป็นแฟรนไชส์เลยนะฮะ
อ่า อ่าอ่าติดตามมาด้วยอ่า
อ่า
อ่าน้ำตาล
มาแล้วครับตอนนี้ครับ
อ่าน้ำตาลนิดหน่อยเพราะสับปะรดมันก็หวานอยู่แล้ว
อ่า
อ่าน้ำตาลนิดหน่อยโอเค
อ่าพอพอพอ
นี่นี่นี่แน่นอน
พอ
อ่าพอสับปะรดมันก็หวานอยู่แล้วแล้วก็เติมด้วยน้ำมันหอย
นี่ครับ
น้ำมันหอย
หอยครับ
โอ้หอมกระเทียมมากนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับ
ครับน้ำมันหอยหนึ่งช้อน
นี่ครับ อ่า
อ่า อ่าอีกนิดนึง
ใส่ครับอีก
อ่าเอาใช้ได้แล้วก็
เอานั่นแหละ
อ่าซอสพริก
เอาละครับ
อืม
อ่าซอสพริก
ซอสพริกค่
โอ้โห
ครับ
ะ
อ่าซอสพริก
มาครับตอนนี้ครับ
โอ้
ใส่
อ่าซอส
สีสันสดใส
ไปแล้วครับ
พริกอ่าสีสัน
มาก
เอาโห
สวยสวยมากเลย
สวยนี่ลักษณะสไตล์แบบผัดเปรี้ยวหวานนะน้อง
ๆอ่า
คล้ายๆ
พลอยนะ
อ่าใช่
เปรี้ยวหวานล่ะครับ
นะครับ
ค่ะพี่
ผม
พี่ยักษ์
หลู
ครับผัดเปรี้ยวหวานนะฮะ
อืม
ผัดเปรี้ยวหวาน
อ่า ถ้าถ้าถ้าจะเป็นใส่ไก่ก็จะเป็นผัดไก่เปรี้ยวหวานไปลักษณะคล้ายๆกันแหละครับ
ใช่เลย นะครับ
อืม
ครับผม
ก็คือถ้าคุณผู้ชมทางบ้านดูอยู่อาจจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปก็ได้แต่
อ่าแล้วลืมไม่ได้เลยก็คือ อ่าผงไอผง
เม็ด เม็ดมะม่วงด้วย
อ่าเม็ดมะม่วงด้วยครับ
เม็ดมะม่วงด้วย
ค่ะ
อ่าเม็ดมะม่วงแล้วก็รสดี
นี่ผง
อ่
อ่ารสรส
ปรุงรส
า
ดีนิดหน่อยแล้วก็เม็ดมะม่วง
ผงปรุงรสเข้าไปหน่อย
อ่าผงปรุงรสแล้วก็ที่ขาดไม่ได้มาคู่กับพระเอกของเราในวันนี้ก็คือเม็ด
ครับ อ่า เม็ดมะม่วง
เม็ด
มะม่วงหิม
ครับ
มะม่วงหิมพานต์
พานต์
ครับอ่า
นะครับ ใส่
อ่า
ใส่ไปเลยค
ลงไปเลยครับ
ใส่ไปเลยอ่
นั่นแหละค่รับ
ะ
า
นี่ มาแล้วก็
แต่ยังขาดไม่ได้อยู่อย่างหนึ่งนะครับ
อะไรคะ
คือ
ใส่ใจนะครับ
นี่
ฉันให้เลยอ่ะไม่ต้องกินละให้เลยชอบ
ใส่ใจนะฮะ
ครับ
แน่นอนครับ
อ่าใช้ได้แล้วครับตอนนี้ครับ
อ่
ใช้ได้ฮะ
ครับผมใช้ได้ครับพร้อม
า
อืม
เสิร์ฟครับ
พร้อมเสิร์ฟอ่ะพร้อมเสิร์ฟเอาจาน
พร้อมเสิร์ฟนะ
ครับผม
ตัดกลับไปดูฝั่งพี่ดูหลา
มาเลยค่ะ อ่ะดูฝั่งพี่ลูหลา
มาฝั่งนี้ครับพี่เพนครับ พี่เพนอันหลวยครับพอน้ำเริ่มเดือดปุ๊บ
ครับ ใส่น้ำตาลก่อนครับ
น้ำตาลก่อนเลยครับ ใส่ไปแล้วครับตอนนี้ครับ
คนเลย คน ครับ
นะฮะ
อืม
ปริมาณอัตราส่วนระหว่างน้ำกับน้ำตาลนี่คือยังไงฮะ
ก็ ก็ทุดแล้วเราจะทำมากทำน้อยครับ
ครับ
ให้มันพอเหมาะกัน
ประมาณ
ก็
หนึ่งต่อสามหรือหนึ่งต่อสี่ฮะ
หนึ่งต่อสามนะครับ
หนึ่งต่อสามฮะรสชาติแต่ถ้าชอบหวานหน่อยก็เพิ่มหน่อย
ครับ ครับ
อ่า
นะครับแล้วก็ คนให้ทั่วเลย
ให้น้ำตาลละลายใช่ไหมคะแล้วก็
คนให้ทั่ว เอาน้ำตาลละลาย ก็ใส่
ใส่นางเอกของเราบ้างวันนี้
ก็
นี่ครับ
แก่นตะวันนั่นเ
ใส่แกนตะวัน
ใส่
อง
ครับ
แก่นตะวันเข้าไปครับ
ครับ
อืมใส่เกลืออะไร
นะครับ
ใส่เกลือเพิ่มไหมคะตัดรส
หน่อยไหมฮะไม่ต้องต้องมีไหมฮะ
ก็ใส่นิดหน่อยครับ
ไหมคะ ใส่นิดหน่อย
นิดหนึ่งนิดหน่อยนิดหน่อย
ครับ เดี๋ยวใส่นิดหน่อย
เนาะอ่าอ่ะเกลือมาแล้วจ้า
อ่า
ก็ใส่นิดหน่อย
ดูแลกันดีมากใส่นิดหน่อยค่ะ
อ่า
หยิบใส่เลยครับ
เอาเอา
หยิบใส่ได้เลยครับใส่เกลือครับมันจะตักไม่ถึงฮะหยิบใส่ได้เลยครับ
อ่า
อ่าไปครับใส่ลงไปหน่อยนี่นะครับ
อ่า แอบดูเป็นคู่ที่เข้าขากันเหลือเกิน
อ่า
นะคะ
พี่เพนพี่เพนพี่เพนนี่เขามีฉายามาจากพี่ วันเพน
ฉายาอะไรคะพี่หลู
พี่แต่พี่วันเพนเขาน่าสงสารนะฮะ
เพราะว่า
เพราะเขามีปากกาแค่ด้ามเดียวนะฮะ
พี่รู้ได้ยังไงอ่ะ
วันเพนนะ ปากกาด้ามเดียววันเพนนะฮะ
พี่หลู พี่รู้ด้ามเดียว
ครับ
แล้วนามสกุลเขารู้ไหมคะว่าใครก็ต้องเกรงกลัว
พี่เพนนามสกุลอะไรครับ
สิ้นงูเหลือม
สิ้นงูเหลือมบนโลกใบนี้ที่เขาอนุรักษ์ไม่เหลือแล้ว
สิ้นงูเหลือม อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็เดี๋ยว
พี่วันเพ็ญชามมาเลยครับ
เอาชามมาเลยค่ะ
ชามมาเลยครับ
ถ้วยถ้วยน้อยนะ
นี่มาแล้วนะฮะโอ้โหที่เห็นฟองขึ้น
อ่า
ฟุตฟุตนี่
เกิดจากอะไรคะเนี่ย
บูดฮะ
อ่ะความร้อนขนาดนี้ทำให้เรากลับจะบ้าเหรอมันไม่บูด
เอาเล็กก่อนได้
เออไม่ใช่บูด
มันร้อนจนมันเดือดขึ้นมาเป็นฟอง
เออร้อนจนเดือดขึ้นเป็นฟองครับต้องชิมผมต้องชิมก่อนไหมฮะเนี่ยรสชาติเอาเอาอ๋อ
เอาลองลองลองดูนี่ก่อน
ป้อนด้วยครับ ไหนฮะ
อ่า
นี่เป็นไงทีมผมฮะอร่อยครับไหนลองหน่อยครับ
ลองลองดู
ไม่ได้เกรงใจลูกเกรงใจเมียเลย
เฮ้ย โอ้โห
ทำไม
delicious นี่
มันแปลว่าอะไรวะพี่
รู้จักป่ะ
ไม่รู้จัก
บอกให้เรียนตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษก็ไม่เรียน
อ่ะลองดูลองดู
เป็นไงสุดยอดไหม
อะไรอ่ะ
<laughs> แน่นอนป่ะอย่างนี้ไม่ต้องห่วงแล้วใส่ถ้วยเลยพี่
เอาถ้วยใหญ่มาเลยค่ะ
ใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวมาประชันเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะใส่เลยค่ะใส่เดี๋ยวจะเสร็จแล้วไปชิมทีมพลอยบ้าง
ตักใส่เลย เออ
ไม่ยอมไม่ยอม
เดี๋ยวใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยป้าชิม
ไปชิมไปชิมฝั่งนี้
นี่
เฮ้ยโอ้โห ยักษ์
เป็นไง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ตั้งรอเลย
ครับ
อืม
ขอ
ตั้ง
อ่ะขอชิม
ชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ได้ได้
อ่ะช้อน
ครับพี่
ได้เลยได้เลยได้เลย
อยู่นี่ค่ะอ่ะ
พี่ยักษ์ป้อน
ครับ
อ่า
ผู้หญิงต้องกินมะเขือเทศ
Lady first
ผู้ชายกินแกงตะวัน
อ่า Lady first
Lady first Lady first
Lady first
เอ้ยเขาไม่ให้กินมะเขือเทศนะอ่า
อ่า
ให้กินสับปะรด
อ่าแต่ผู้ชายเนี่ยผมจะให้เฉพาะพระเอกนะครับ
เฮ้ยพูดไปเล่นไปพี่
อ่าจริงๆ
โอ้ยพี่ยักษ์ติดติดติดถั่วมาด้วยหน่อยนะพี่มันจะ
อร่อยอ่ะ
ฮะได้
ไปตัดลิ้นกัน
น่ะ
ได้อ่าครับ
ให้นู่นจะเอานี่
อือหือ
เป็นไงครับ
เป็นไงครับอร่อย
มันกลม
อร่อยอ่ะ
ไหม
มันกลมกล่อมมากๆเลยฮะ
พี่ขอกลับบ้านห่อให้หน่อยนะคะ
ระหว่าง
ไม่
ความมัน
ผมจะแถมให้อย่างหนึ่งนะครับ
อืม
แถมอะไรให้คะ
ห่อใจให้ด้วยครับ
นี
เมียคน่ที่หก อยู่นี่นะ
สุดยอดอ่ะ
หนูต้องไปเคลียร์กับเมียอีกห้าของพี่อ่ะ
พี่ยักษ์นี่สุดยอดยกเว้นขนจมูกที่ยาวออกมาเดี๋ยวดึงให้อืม
ชอบแกล้งอ่ะ
อร่อยมากพี่ยักษ์สุดยอดเลย
ครับครับครับ
นี่เสร็จแล้วอ่ะที่ไม่ยืนข้างๆกันเลยค่ะ เสร็จแล้ว
มาเลยครับ
อันนี้ใส่น้ำกะทิหรือยังคะ
ยังครับ
มาประชันกันเลย
อ่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำกะทิทีหลัง
ครับระวังหกกับพี่เสียวครับ
เอาน้ำกะทิเอาเอา
อ่าอ่าเดี๋ยวยกน้ำกะทิแล้วก็หยิบหยิบช้อนเล็กมาตักเลยราดเลย
อืม นี่คือหน้าตานะครับของแก่นตะวันลอยแก้ว
โรยโรยแบบไม่ต้องคนเลยค่ะให้เห็นอยู่บนหน้าเลย
ใช่นี้
กับ
อ
ใช่
แก่นตะวันผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
่าโอเค ถูกแกนตะวันผัดมะม่วงหิมพานต์และแกนตะวันลอยแก้วโอเค
มาประชันกัน เอาแล้วคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านไหนสนใจนี่ไปลองทำตามกันดู
ใช่ครับ
อืม
สงวนลิขสิทธิ์ไหม
ไม่หวงครับ
ไม่หวงเลย
ทำเลยอันนี้ก็
ทำเลยนะครับ
นะฮะ
ไม่ห่วงเหมือนกัน
เป็นเมนูสุขสุขภาพครับ
จริงเปล่า
อ่าเมนู
จริงครับ
ต้องถามก่อนว่าวันนี้เรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ฮะสำหรับรางวัลตะหลิว
สุขภาพ
โอ้
ทองคำครับ
พันเปอร์เซ็นต์ครับ
พันเปอร์เซ็นต์ครับโอ้โห
อย่าไปยอมเขาพี่ยักษ์เมียห้าพี่พรเมียหก กี่เปอร์เซ็นต์ดีคะวันนี้
ผมขอเป็นพันห้าร้อยกันแล้วกัน
แต่บอกสรรพคุณไปก่อน
พี่ต้องอยู่คนคนละบ้านแล้วเนี่ย
สรรพคุณของแก่นตะวันนี่คืออะไรครับ
กินแล้วมันปึงปังเลย
ไอ้ยา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
กินแล้วมันปึงปังอ่ะ
อย่าอย่าอย่าไม่เชื่อหรอกทีมเนี้ยแก่นตะวันถ้ากินเข้าไปแล้วจะเป็นไงพี่
อ่า
ฮะกินเข้าไปแล้ว เอ่อ ความปลอดภัยความสู้ซ่ามันจะมีมาพร้อมๆกันหรือเปล่าอ่าครับ
อ่า เอาเซ่
ความปลอดภัยดูธรรมดาแต่ความสู้ซ่ามันจะมาพร้อมๆกัน
จริงเปล่า
ครับครับ
เออ
เออแต่ตอนนี้ขอขนจมูก เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาชิมกันนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ สักครู่ค่ะ